สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า จ้าหลังจากที่ว่าเมลี่ทำกับข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มาขุดอะไรแจ๊บๆอีกจ้ะนะ
ดีจ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้น้องแก้มก็ยังเล่นน้ำในอ่างอยู่เลยจ้ะนะน้องแน่ก็เพิ่งกลับมา จากตัดอ้อยเลยจ้ะนี่ ทีมงานก็กำลังลงรถลงอะไรกันนี่
ไหว
นะมาดูกันจ้ะว่าเมลี่ทำอะไรน้อนี่
จะแต้มหอมจ้ะ
เมลี่จะแต้มหอม โอ้นี่แต้มหอมในไอ้นี่เด้อจ้ะในกระถางยางรถยนต์นะจ๊ะนี่
แต้มหอมไปกิน <laughs>
โอ้
ลองเต้นดูจะได้กินไหมดูจ้ะนี่ลองเต้นไว้
ต้องเป่าไก่ด้วยไหม
<laughs> แต่ว่ามันก็คือไม่ค่อยมาเคลียร์เท่าไหร่
มันยังไม่เห็นมีอะไรเคลียร์นั่นดิ <laughs> คือ เห็นนี่
ตอนสายผักบุ้งมันก็ไม่นั่นนะ
ไอ้ นี่รอยแมรี่กับปูไว้ผักกาดแต่ว่าก็
<laughs> ตายหมดจะเหลือแค่นั้นเองตอนช่วงนั้นแรงดา
มีใบทาระแหน่แล้วด้วยจ้ะนี่โอ้นี่จ้ะ
อันแรกก็หยัดหยัดไปดูก่อนดูจะดูมันจะเป็นยังไงดูนี่
น้องแก้มก็เล่นน้ำดู น้องแนนก็ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจ้ะถึงกลับมากินข้าวพอดีแมรี่ก็ทำกับข้าวเสร็จสรรพไปแล้วล่ะจ้ะที่ว่า ไอ้ทอด หัวปีนั่นแหละจ้ะ อันนี้รอยแมรี่ ปลูกผักบุ้งไว้ได้นะจ๊ะตอนนั้นพี่โยก็ไม่ได้ถ่ายดูผักบุ้งพอดีพอเก็บไปกินกันแล้ว ยอดมันเริ่มต้นมันเริ่มแก่ก็เลยเอาทิ้งนะจ๊ะ แมรี่ก็เลยจะมาแต้มหอมแทนนะจ๊ะ พี่โยก็เรียกแต้มหอมนะจ๊ะโอ้ปลูกกลับหัวเด้อ
แต่พิษแล้วเอากลับหัวแล้วเอาทางหัวลงเลยจ้ะ
เอารากชี้ขึ้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้จ้อยนะนั่นแหละ เหตุผลที่จะกินข้าวไม่ได้นะจ๊ะนะ
<laughs> เราก็ว่าแต่น้องแก้มอิ่มแล้วอะ
จะไม่ให้อึ่งลึงได้ไงเต็มกะละมังแล้วจ้ะนั่นน่ะดู
ที่นั่นจะได้ถอน หัวถอนไปกินตุ่นไหม เอาตุ่นมันไว้เวลาจิ้ม ใส่ผักใส่เกงอะไรนะค่อยแต่จิ้มเอาแต่ทางถ่ายลง
คอยมาลุ้นมาดูกันว่าจะเกิดให้ไม่ได้จ้ะ
<laughs> จักจะเกิดมาจากหอมจักมันก็ ซื้อเข้ามาแหละจ้ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาว่าหอมปลูกหรอกจ้ะนี่นะแต่ว่าก็เมลี่จะลองเต็มดูจ้ะว่ามันจะนั่นไหม
ก็เป็นหอมสำหรับทำเครื่องแกงของ บ้านพี่โยทั่วไปแต่แมรี่อยากลองมาปลูกดูเพราะเห็นกระถางมันบางนะจ๊ะ เผื่อเวลาถ้ามันงอกเป็นยงเป็นยอดอะไรก็ จะได้มาเด็ดกินไปจ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะพามาดูผลงานเรื่อยๆว่า จะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะอะไรยังไง
<laughs>
จะรอดหรือไม่รอดแดดก็ร้อนด้านี่
เคยปลูกตั้งแต่หน้านี่เดี๋ยวพริกนี่จะเอาออกไปปลูกทาง หลังบ้านเลยมันเม็ดมันเลียจ้ะนี่เลยมางอกอยู่นี่ แล้วเมลี่ตอนเย็นเนี่ยเมลี่จะเอาออกไปปลูกทางนู้นดู
มีกระถางนี่ก็มีนะจ๊ะนี่สองต้นต้นพริก
ปลูกทางหาก แล้วจะเอาออกไปปลูก
มีต้นละกอด้านู่นนะจ๊ะนี่ อันนี้ต้นละกอ
เลยหรือจะหว่านเม็ดมันอยู่หรือว่าเลยมันนั่น งอก ลองดูลองดูมันจะเป็นยังไง แมรี่ไม่แช่ดอกจ้ะนี่ลองปาดเอาเลย ว่ามันจะงอกไหม ถ้าไม่งอกจะได้ซื้อเขากินจ้ะแสดงว่าไม่มีฝีมือในการปลูกผักหรอก
มันก็อาจจะพิสูจน์ก็ได้ <laughs> อาจจะให้แช่แต่ไม่ยอมแช่นะจ๊ะนี่
<laughs>
แต่ตอนพี่โยเรียนกับสมัยเรียนก็ต้องแช่ก่อนนะจ๊ะ ให้มันมียอดเขียวๆขึ้นมาสักหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
แต่ว่าแมรี่จะแหกกฎเข้าดีจ้ะนี่
มันจะกิจกรรมพอทำกับข้าวเสร็จ วางไม่ได้ดอกจ้ะ ก็บอกว่า ว่างๆก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ตอบคอมเมนต์ FC เอาก็ได้ว่าซั่น
<laughs>
เห็นแล้วลอยแหลมๆมา คลิปละ 2-3 คอมเมนต์นะจ๊ะมาตอบ คอมเมนต์นี่
ตอบแม่ก็ตอบเป็นสุดนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่ได้ทุกคลิปนี่ไอ้นี่แหละค่ะ ที่เบิ่งก็มัวแต่จนไปอื่นแล้วก็พอมาดูก็แม่ที่นี่แดดร้อนก็ไม่ นั่นดูก็เลยมันร้อนเหือแตกเหือแตนก็ไม่เลยไม่ได้ตอบ ร้อนจริงๆเลยจ้ะ พรุ่งนี้ก็วันพระอีกแล้ววันนี้แมรี่ก็จะต้องไปวัดอีก
น้องแก้มกินคนเดียวไม่เรียกใครเลยเนาะนะ
ไม่ยอมเอาเสือลงให้ดิ เอาไปไหวไฉเลย เสือพื้นเก่าน่ะ ไหวเวลาเอง
แต้มไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
นั่น เต็มพอดีแหละเต็มกระถางพอดี
น้องแก้มกินข้าวไม่ได้อีกวันนี้ อย่ามากินได้เลย2อันขนาดนั้นแล้ว
อือหือ โหล่สองเลยดิลูกนี่
ไม่ยอมแบ่งใครเลยด้วยนะ
โอ้
ยายเยอะไม่แบ่งไว้ให้ยายจักอันหนึ่งลูก หนูจะกินคนเดียวหมด
กินไปเลยกินไปเลยเอาให้
อย่างนั้นเลยนี่
กลมบล็อกนั่นแหละ
หนูไม่ห่วงยายเลยดินั่นน่ะ
อ๋อจะพอจุ่มลงอีก หัวมันเชิงโลกแล้ว จิ้มไปกินตุ่นไหม
อันตัวอันเมื่อกี้นี่เราถมแล้วนี่นะมันมีดินถมนี่
นี่นะนี่ ใช่ดอก
ดินนี่ไปถมแล้วไง
อันนี้มีอันนี้เอง
เลยมองไม่เห็น
นี่นะมีแค่นี้เลยลูก ไม่มีดอกมีแค่นี้เอง มีใส่ๆขึ้นมา
นู่นมุมตรงไปปลาย
ไม่ใช่เอาหัวมาดอก
ไปปลาย
ยายต้องมีอีกจักอัน
ตามจอบนู่นน่ะฟังทางนู้นน่ะ
นี่นะ
ไม่ใช่ แล้วนั่นก็เอาออกได้นั่น
ตรงนี้อีกอันนึงอันน้อย เอากินต้นมันดอกคือจะหัวนี่คือจะไม่ได้หัวดอกค่ะ
ก็ได้ต้นก็จะได้ไปใส่ผัดใส่แกงอะไรไปนะจ๊ะเวลามีเมนูที่ทำใส่ต้นหอม เดี๋ยวพี่โยจะพามาอัปเดตดูเรื่อยๆเดี๋ยวจะ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะจ๊ะ
<laughs> เต็มต้นคำนี่แหละจะได้นั่นๆอยู่ ของแม่หม่อมต้มไอ้เต็มเอาหัวไม่ได้นั่นเลยหัวน้อยหน่อย
ทางมุมใบเยอะๆนู่นน่ะแม่
นี่นะ
แต่แถวนั้นเลยเอาใบนู่นน่ะติ
ทีไปไหมล่ะมันทีดูดิ
ดนู่นเลยไหมล่ะ
นิดมันที
เสียงญาติพี่น้องกันก็แซวน้องแก้มไปด้วยจ้ะ
<laughs> เล่นน้ำแล้วสบายใหญ่เลย อ่ะลงตรงนี้เลยอ้าว อ้าวเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานแมลี่ด้วยจ้ะว่าจะเป็นยังไงนี่
เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ อันนี้ก็ปลูกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
แต่จะเป็นหมูหรือจะ <laughs> เดี๋ยวนี่ต้นขำเดี๋ยวเย็นๆสักหน่อยแมลี่ก็จะเอาอันนี้ไปปลูก3ต้นนี่ เดี๋ยวออกไปปลูก
นี่จ้ะมาอีกแล้วกว่าจะได้กินข้าว
<laughs>
ได้อะไรอีกแล้วนี่รอบนี้
ทำไอ้จักตอกเอาไว้เวลามัดข้าวต้มนะจ๊ะเห็นมันมีตอกอยู่แมลี่ก็พาเอาไว้ต้นนั่นแหละจ้ะมันแห้งแมลี่ก็แช่น้ำเอาไว้ เวลาต้นจะทำข้าวต้มนะจ๊ะจะได้มัด ไม่ต้องไปหาจ้ะ มีไม้อยู่ก็เลยแมลี่ก็ทำเอาไว้
อันนี้จะเอาไม้ไผ่เดี๋ยวจะทำจักตอกเอาไม่ ว่าบางที่เขาจะใช้ พวกยางเดิ่งสมัยนี้เนาะแม่เนาะใช้ยางใช้ปอฟาง
แมลี่ย่างใส่โฟฟางแต่แมลี่จะเอาตก
นี่ใช้ตอกแบบเก่าดั้งเดิมเลยเลยจ้ะนี่ ก่อนจะมานั่นเสียงว่าทอดมันก็ไม่พอกินนู่นจ้ะต้มผักลวกผักไว้ให้อีกด้วยจ้ะนะ โอ้กับข้าววันนี้มีเมนูน้ำพริกผัก ของโปรดของพี่โยยเลยจ้ะนี่ นี่เลยจ้ะ แม่ลีผู้ไม่ยอมอยู่เฉยนะจ๊ะนี่
มีอะไรทำก็นั่งทำนั่งอายไปนะจ๊ะยิ่งแต่ต้น มันยิ่งร้อนๆได้ไม่รู้แฮงจะทำไมนั่งอยู่ก็ทำอันนู้นทำอันนี้ใจจะพอมันทำได้ก็ทำไป ได้เอาไว้ใช้ เพื่อนม่อมกันก็มาขอแบ่งเอาไปทำไอ้มัดไอ้หอมจ้ะ เขาเอาไปนั่นพวงหอม
เพราะว่าป้าม่อมแกปลูกหอมได้นะจ๊ะนี่พอ
หอมไว้ทำพริกแกงนั่นแหละจ้ะ เลยมาเห็นเลยว่าอุ้ยขอดาว่าจะขอซื้อเลยแม่ลีบอกไม่ต้องซื้อดอกเอาไปเถอะว่าแบ่งเอาไปใช้ไปว่า เลยว่าเดี๋ยวจะแบ่งหอมมาให้ใช้ว่ะ ให้หม่อมทำพริกแกงเราเลยมีหอมอยู่ก็เลยปลูกมีเนื้อที่อยู่ตรงข้างบ้านเขาได้นั่นแหละจ้ะเพราะว่า เขามาซื้อที่เอาไว้ที่นี่เขาไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะมันยามันก็ขึ้นก็เลยแม่หม่อมขอเขาปลูกไอ้ หอมปลูกพริกปลูกผักแตงอะไรต่างหลายอย่างจ้ะรวมๆกันอยู่นั่นน่ะพันกันนัวกระตือเลย แม่ลีก็ยังไปว่าอยู่ทำไมปลูกฉีกกันแท้ว่ามีทั้งฟักทองข้าวโพดพริก หอม มะเขือ แบบปลูกทีกันมากเลยนะจ๊ะแบบปนกันไปเลย ไม่เป็นโซนซ้ำปลูกปนกันไปเลย แม่ลีก็ไปดูเขาก็ให้เก็บใบหอมมาดึงดอกหอมมาดึงเลยจะให้มา นั่น
อันนี้แมรี่ก็ ให้สืบสานการจักตอกนี่มาจากคุณยายด้วยจ้ะนี่มาจากแม่ใหญ่
ตั้งแต่นั่นเลยแหละจ้ะพอดำนาน่ะเห็นแกจักเลยแม่ลีก็อยากจักก็เลยก็ ทำแกก็ให้ทำ ที่ทำกับเขาทำอะไรเป็นก็มาจากแม่นั่นแหละจ้ะแกสอนแกแต่น้อยๆเลยจ้ะแกจะสอนให้ทำเลย แกไม่ได้ให้วิ่งเรียนเหมือนเด็กน้อยสมัยนี้หรอกจ้ะ มาจากโรงเรียนนี่มีอะไรต้องทำเป็นทุกอย่างเลยจ้ะ แต่ก่อนนี่แม่ลีก็ตักน้ำเนาะจ้ะเนาะตักน้ำก็ไปตักไกลด้วยจ้ะ ไปรำจักรลาดนั่นแหละจะไปตักมาตอนนั้นสระมันอยู่ไกล พอเลิกโรงเรียนมาก็ไปได้เลยจ้ะ3 หาบ4 หาบ เดินตีนเปล่าได้จ้ะตอนนั้นไม่มีรองเท้าใส่หรอกจ้ะ มาแต่โรงเรียนก็ลืมไปตักเลย
นี่ก็มาดูแมรี่ทำต่อแล้วก็ถือโอกาสฟัง <laughs> ประวัติตอนเป็นเด็กได้นะจ๊ะ
<laughs> เริ่มทำงานตั้งแต่แมรี่ทำเป็นนี่ตั้งแต่เขาจ้างวันละ20 บาทนู่นเลยจ้ะแมรี่ก็ไปกับเขา ไปก็ให้พ่อให้แม่ อยู่ข้างๆเลยเนาะจ้ะแมรี่ก็อยู่ในกลาง ก็ ทำไปแม่ก็พ่อก็ปะวะช่วย ท่านแม่นกลัวไม่ทันเพื่อนเขากลัวเขาไอ้เจ้าของงานเขาจะว่า ก็ทำมาเรื่อยๆจน ชินนี่แหละจะทำเดินแต่ก่อนเดินไปเนาะจ้ะไม่ใช่ขึ้นรถแบบนี้หรอกจ้ะ เดินไปอีก เหมือนสองหมู่บ้านเลยนะจ๊ะประมาณไม่รู้กี่กิโลเดิน ออกแต่เช้าเลยหุงข้าวเสร็จก็ห่อข้าวห่อไอ้แล้วก็ไปกินข้าวข้างหน้านู่นเลยจ้ะ ไก่จะถึงสวนเขามันมีสระน้ำแต่ก่อนก็ไม่น้ำมันก็ไม่นั่นเนาะจ้ะเนาะก็กินน้ำตำสระตำอะไรได้ ก็ไปกินกันนะพอค่ำพอ4 โมงก็ดีใจอยากจะได้เลิกมา วันละ20แม่เมดวันน่ะจ้ะก็ยังไปสู่กันกินแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันโรนตับสิแตกซะไปนี่นะ เมลี่นี่หยิกหยิกหลายทีเลยเดี๋ยวจ้ะนี่นะตัดอ้อยแต่ว่าลูกเขาก็ยังไม่อยากให้ไปเขา หัวเมลี่จะไปเป็นลมกัดป่าอ้อย แต่ว่าเห็นเขาไปก็เหลือใจเขา
อันจักตอกนี่ก็ไม่มีใครสืบสานต่อดอกจ้ะนี่
<laughs>
ทำไม่เป็นกันเลยจ้ะนี่
ไม่มีใครถนัดทำเลยจ้ะแต่ว่าก็จะไม่มีการถอนกล้าถอนอะไรหรอกคือจะไม่มีใครทำหรอกจ้ะ
ไม่มีใครมาห่อข้าวต้มไม่มีใครอายได้นั่น <laughs>
<laughs> ไม่เห็นมีคนขบวนที่ทำอะไรสักอย่างเลยจ้ะนี่นะ
ทำแต่งานโรงงานกัน
เขาทำแต่ โรงงานแล้วก็เขาก็ทำไอ้ซื้อแต่สำเร็จกันน่ะเนาะจ้ะเนาะเขาก็ซื้อหิวเขาก็ซื้อกินเนาะเขาก็ไม่ต้องมัวไปทำ แต่หมูขนมจีนเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรอย่างนั้นนี่เขาคือจะทำอยู่ดอกจ้ะเขาถนัดชอบทำอยู่ได้ แต่เป็นของห่อแบบนี้ก็ ถ้าจะห่อหมกก็น้องแนนนี่แหละจ้ะมีเอาเบิ่ง น้องแนนน่ะยังห่อหมกห่ออะไรอยู่จ้ะแต่ทางน้องหนิงนี่ไม่มีห่อเลยแหละจ้ะทาง ห่อหมกข้าวต้มไอ้นี่เอาไม่เป็นเลย
แล้วก็ไม่ต้องมาพูดถึงพี่โยดอกเด้อจ้ะ สมัยเป็นสาวนี่ก็บวนสุดๆไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
พี่โยยอมรับตัวเองได้ว่าไม่มานั่งดูหอดอกเมื่อยเหนื่อย
<laughs> แต่หากินน่ะเก่งนะจ้ะ
แต่ว่าชอบไปทางลุยๆจ้ะหาเห็ดหาปลาจับปลานี่เข้าป่านี่สู้อยู่จ้ะแต่ว่างานที่ว่าเชิงเป็นการห่อการอะไรฝีมือนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไรนะจ๊ะ
<laughs>
จะหนักไปทางการนู่นแหละจ้ะเข้าป่าเข้ารกเข้าดง
<chuckles>
ชอบลุยๆแบบนั้นนะจ๊ะ จะให้มานั่งพับจับกีบจับอะไรอย่างงี้โอ้
คือจะทำเป็นแต่ดอกไม้แต่ละวะ <chuckles> นี่ก็ไม่รีก็ทำก็จะก็ลืมยังรู้ดอกไม้ทำไมคือยัง นึกคือก็ไม่ออกแต่กี่จำยังจำได้อยู่ไหมทำไมสมองมันลืมไวซะไป มันแต่ว่าถ้าได้มากก็คือจะทำได้อยู่ดอกว่า มันจังเป็นลืมๆน่ะจ้ะ เดี๋ยวไกลๆเขาจะมีงานบวชก็ต้องหาซื้อมาไว้ทำไว้แหละจ้ะบางทีเขาก็สั่ง จะได้เอามาทำเอาไว้
หลังจากไปเรื่อยๆเนี่ยดูผักต้มผักอะไรไปได้จ้ะพอเดี๋ยวไก่สุกพอเดี๋ยวน้องแนนจะกลับมาแล้วเดี๋ยวจะได้มา กินข้าวกินน้ำกันเลยจ้ะแต่ว่าช่วงนี้แมรี่ก็ถือโอกาสช่วงว่างๆที่รอน้องแนนก็มาทำนู่นทำนี่ไปนั่นแหละจ้ะนี่
หมดวันเลยจ้ะแมรี่อันนุนที่อันนี้ที่
เดี๋ยวน้องแก้มยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยจ้ะจะขึ้นตอนไหนแม่จะได้มากินข้าวแล้วนะ
ทำไป
เดี๋ยวยังตีน้ำต้วมๆอยู่เลย
น้องแก้มมันไล่จะคืนแล้วลูกเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วเด้อน่ะ หนูยังเนี่ยสนุกอยู่เลยนี่ นะ เดี๋ยววันนี้เขาก็มีงานไอ้นั่นอยู่ยังมีงานยาอยู่ไม่ใช่นี่ลูก
นั่ง นี่ถึงวันที่9นู่น
นี่ มันได้พาไปดูจักทีหนึ่งเว้ยดูไอ้วันนี้น้องมิกก็ไปลงเพลงดิ ขอไปประกวดร้องเพลง
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามาดูแมรี่ก่อนกินข้าวทำนู่นทำนี่ไปนะจ๊ะนี่
<laughs>
นั่งทำไปกลัวจะได้กินข้าวพอรอน้องแนนดานะจ๊ะพี่โยต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
วัดจ้าอย่าเพึ่งเบื่อแมรี่เด้อจ้าเด้อให้เป็นกำลังใจนานๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้า